เป็นไง
ออกมากัน เลยเนาะเจ้า
อืม ขี้เลย
<laughs>
เฮ้ย
หูดัง หูดังยันยันนะ
เห็นคือเลย
เฮ้ย
รอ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 
ยิ้มยิ้มบอกว่า มันเหียง
เร็วบอกเลย
ตัก โอ้ยเยี่ยม มึงมึงเห็นกี่กระป๋อมนี่บ่ที่ว่ามึงบอกว่าหนูหนู เออ นี่น่ะกี่กระป๋อมนี่ไหม
ว่ามันหนูติ
ฮะ
สิพาไปเบิ่งทางใต้เหมือนนี่ ทาง
นี่ยังหลัง
ทางใต้เบิดแล้วแต่ว่าสิพาไปเบิ่ง
งูบ่ไปละ
ไปเบิ่งก่อน
อืม
ก็คือดีเด้
เออมึงมายังไป
นี่นะไต่ลงไปสวนยางที่ไก่นะ
อืมอืม สวัสดีครับ เดี๋ยวมือนี้มาใส่กับเหล็กนะในมีดอันนึงกับ กับสิบกว่าหลังเอ้ยเป็นสามสิบหลังพอดีเนาะเจียม กับสามสิบหลัง ใส่ดอนนี้ ดอนนี้ดอนนี้ใส่ไปแล้วสิบสามหลัง
ตอนไต่
พ้นเดี๋ยวใส่หาหลังนะ
ไต่
เดี๋ยวมัน
ก็ดอก
เดี๋ยวมือนี้นายปัญญาสิพาทัวร์
เด็กยาว ลองมึงปลาคา
เสียปากคา
ปลาอย่างคาแถวอย่างนี้ก่อน ยำให้หน้าผมเนี่ย ตายเลย
ให้น้ามึงหมดเลย
ยังไม่ได้ ลงมาใส่
ให้น้ามึงหมดเลย จะม่วงเหรอวะ
ก็เบิ่งความ
จะม่วงเลยนี่ยำ มือนี้ ฮะ ใส่เลยดีกว่าวะ เลยดีกว่า ดีละ เดี๋ยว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 ผมเอาให้มึงเลยเด้อ นี่ควายหนึ่ง
ไว้ก่อน
เมียนหนู คือกูเห็นแต่ควายหนูแล้วน้องสิเนาะ
เฮ้ยไปนู้ไปนู้ อยู่อยู่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะห้วยใช่นี่ห้วยใช่นี่เนาะ
มึงอยากกลับไปไหนใส่
ฟ้า
มา
ฟ้าผ้าลาใส่
ใช่ตัวนั้นนั่นบ่
ตัวใด
ฮะ
เออ จะใส่ไปน้ำกันนี่ตัว ผู้หนึงได้ผู้หนึงบ่ได้ก็พอได้กินน้ำกัน นี่นะครับหลังแรกหลังแรกพี่น้องหลังแรก นี่อยู่พ้นนี่สามหลัง ที่นี่หลังหนึ่งอยู่ใต้กันลงมาหลังหนึ่งแล้วอยู่ฝั่งนั้นหลังหนึ่ง เดินตรงเข้ามานี่หลังหนึ่งหนูน้อยอยู่ข้างล่าง หนึ่งหลังอยู่ในนี่ แล้วก็ ยางมาขึ้นมานี่ จักหลังมาอยู่เนี่ยปะ หนึ่งสองสามสี่ห้า อยู่ในกอไผ่นี่ห้าหลัง อยู่ข้างๆอีกสองอยู่ข้างในพุ่น สาม มีหลังหนึ่ง ทั้งหมดเป็นห้าหลัง แล้วก็ หกหลังนี่ หกหลังยางมานี่ ยางเวียนมานี่ หกที่นี่ หกแล้วก็ยางเวียนมา เจ็ด เจ็ดหลังแปดหลัง เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเอา ก็บ่ครบจ้ะ ฮะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม เอา เพราะนี่ก็หลงแหละ หลังผมขอไล่มาเมื่อกี้นี่ ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่ง สอง หนึ่งห้าแล้วก็เป็นเจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ด สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ถึงแล้วอันนี้ ชื่ออะไร โอ้เกือบกูเหยียบกลับ นี่กลับกลับยังเฮ้ยอย่างอื่นฮะเจียม
กลับอะไรได้ มาดูว่ะ ใช่ยังว่า
เอามึงเห็นจังสิเลยบ่
ตีนแล้วเหยียบเลย เพราะฉะนั้นสิหนีบมือแล้ว โคตรแข็งเลยเอ๊ะ
พูดถึงว่าเฮาเฮาเฮานั่งเล่นอยู่เถียงพ่อใหญ่อั่นหวีแล้วเฮาก็ยามเข้าเมืองรถได้นี่
ได้
มันค่ำนี่โอ้อันตรายอะ
ย่านเขาเจ้า ย่านพ่อกับแม่เขานี่แหละเป็นห่วง หาเงิน มันนี่กันเลย
อู้
เสียวปะ จับยังไง
กูบ่กล้าเลย ใส่ดักไปทางมึง
ใส่ดัก
นี่นายเจียมกูว่ามองเป็นเปลี่ยนนะ
เออ
มันสิบ่ลั่นก่อนบ่ล่ะฮะ
มันยับ
ฮะ
มันเปลี่ยนปานนี้
<laughs> อย่าฟ้าวเว้า ฟ้าวเฮ็ดนะมันฮอดยามหนูออกแล้วเดะนี่
แต่หนูหน่อยน่ะออกแล้ว
มันออกแล้วจั่งว่า ไก่โพดบ่เจียมวะ
ไก่
มันก็บ่หยับเอ้อ <laughs> บ่กี้เจียม บ่แม่นมึงเห็นขี้กระป๋อมนี่บ่ที่ว่ามึงบอกว่าหนูหนู <laughs> เออ นี่น่ะขี้กระป๋อมนี่ <laughs>
บ่ ใช่เงี้ยหรอ
ตัวนั้นเด้ซะหูนั่นน่ะ
เออ เพื่อนสิรักเพื่อน หาเปียวมัน หลายต้องมีเปี่ยวหลายทางเลย
โอ้กลัวเปรียวมันเหรอทางไต่
สิ
ฮะ
สิพาไปเบิ่งทางใต้เหมือน
นี่ยังหลัง
ทางใต้เบิดแล้วแต่ว่าสิพาไปเบิ่ง
งูบ่ไปละ
ไปเบิ่งก่อน
ฮะ
ก็คือดีเด้
คือมึงมายังไป
นี่นะไต่ลงไปสวนยางที่ไต่เนี่ย
อืมอืม ลูกไล่ตาไฟหมอแบบเจ้าของ
กระดาษที่
นี่ใส่สันวะหาง
เป็นไง
ออกมามันก็ เลยเนาะเจ้า
ที่เลย
<laughs> หูดัง หูดังยันๆนะ
เห็นคือเลย
เออ
รอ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 
ยิ้มยิ้มบอกว่า มันเหียง
เดี๋ยวรอเนี่ย กูว่า
เออ
มันต้องทางเครื่องนี้มันต้องมีอีก
เออใส่ถึง
กูว่า
กูแหงไปใส่ทุกพุงทุกพุงพ้นตัวบางหา กูใส่ไปหา
มันแขนหักไหม
กูใส่ไปหาหลังทุกพ้น
เบื้องเปียวเบื้องเปียว หาเปียวเนี่ย พ้นมาใหม่นี่ ยำมาใหม่โอ้เอาอยู่นี่นี่มันต้นไม้เนี่ยไม่ได้
ว่าหนูตัวนั้นมันสิเกี่ยวขึ้นมานี่แล้ว
โอ้ย มันบ่ไปใช้ดอกหญ้าเขาดักไปเลยเลย
เนาะ กูสิใส่วะ ให้กำลังใจเจ้าของนั่นแหละแล้ว
ไอ้เหี้ย ว่ามันต้องอยู่หมู่นี่ดอนเสีย
เออ
ดอนเพิ่งเลยดอนเพราะว่ามันเป็นให้หน้ามันมีดอนหลอน เชื่อกูบอก
ไฟโค้งกูสิเบิดบ่วะ คือมันตั้งซ้ำนี่วะ
ว่า
โค้งกูคือบ่ฮู้วะ
ว่ามันต้องอยู่นี่แหละดอนไฟอะ มันอยาก กว้างหลายอยู่
หม้องมันเปลี่ยนเราคือบ่ย่างหึ ฮะ
นี่คือว่าคนดัง
หม้องมันเปลี่ยนมันคือบ่ย่าง
โอ้ไม่ไก่ป่าเสียนี่ ไก่ป่าอย่างเสีย
ฮะ
ไม่ป่าเนี่ย
ป่า
ไก่ไก่
หม้
ไก่ป่า
แล้วว่าป่าอิหยังสิมาอยู่เทิงโพนเหรอ อู้มืดว่ะ ค่ำแล้วมืดแล้ว กูเลยสิพากูหมุนนี่ป่าหญ้าพันธุ์ แต่ละทางออกมันเกี่ยม เอาล่ะนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ทำการใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ อืม